สวัสดีค่ะท่านผู้ชมบ่ได้พบกับท่านผู้ชมโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ข้าบ่สบายแล้วติดธุระไปนั่นไปนี่อยู่ หายไอแล้วแต่ว่าออกไปลุยงานมื้อหนึ่งสองมื้อ มันไปกินน้ำเย็นกินของหวานไอฮอกฮอกแฮกแฮกอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชมยังไอลบอยู่ท่านผู้ชมอยู่คือเก่าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์มื้อนี้อยู่บ้านบ่ได้ใส่แว่นค่ะ อาจจะแปลกตาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้แต่งตัวอยู่ยามกลางคืนมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าพหัสโอ้ย เบิ่งใกล้น่ะเบิ่งงามค่ะท่านผู้ชมเบิ่งไกลๆเอาเบิ่งไกลๆระยะนี้ขี้ให้ ใกล้ๆเข้ามาอีกแฮ่งขี้ให้ ต้องเบิ่งระยะ10เมตรเด้อค่ะจังสิผู้งามเนาะระยะ10เมตรจังสิผู้งาม โอเค ไปเบิ่งฟังพหัสว่าเพิ่นไปถามลุงเสงได้ตัวใดเจ๊แดงว่าสิไปถามลุงเสงแต่ว่าพหัสซิ่งไปถามก่อนเดี๋ยวสิไปต่อว่าพหัส เพิ่นไปก่อนเจ๊แดงเนาะค่ะท่านผู้ชมงานของเจ๊แดง พากันนั่นเบิดเดือนสกาวกับอันพหัสน่ะแย่งซีนเจ๊แดงไปเบิด เดี๋ยวสิไปต่อว่าเพิ่นค่ะท่านผู้ชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊แดงนี่เด้อค่ะเด้อ อาจจะแปลกตาบ่ได้ใส่แว่นเนาะ มื้อนี้ร่วมญาติ มื้อนี้ร่วมญาติพหัส
อย่า ล่างเด้อ
มัวแต่ร่วมญาติ มัวแต่ร่วมญาติพหัสไปแย่งสิ้น
ให้คนด้วยแม่ อย่าไปอย่าไปเรากับแม่ก็
ไปแย่งสิ้นเฮาพหัส โอ้ยว่าไปถามเลขลุงเสียงให้ มื้ออื่นสิไปสร้างกกสิไปกกกอก สิไปหาอันสิไป หาอันซ่องเลขบ้านนั่นนั่น
เงื่อนไปสั่งก็
ไปกับมาแต่แม่แต่เช้า
ไปอยู่ไปป่ะ
ใส่บาทแล้ว7 โมงเช้าไป
สั่งก็กอกเฮา
ไปอยู่บ่ขั้นไปก็ไปขั้นเดียวไปน้ำกันเบิดนี่ล่ะไปขั้นเดียว
รถพังไกลรถกำกันเลย
รถประหัด
อ๋อ
โอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมจัดหนัก
จะเฝ้า เลขทะเบียนรถไฟ367
จัดหนักค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงเอามาแล้ว300คูณ300แล้วเนี่ย
ซื้ออยู่ซื้อเลย
67เจ๊แดงก็ซื้อ46ก็ซื้อ
แต่ว่าเลข3มันสิบอกเขากันเนี่ยมันสิออก
งวดก้อนมันบอก893 ลงประหัดห้านี่แย่งสิ้นแม่
เนี่ยเจ๊แดงให้ลูกไส้เพิ่น
โดนด่าอยู่
ถ้ากันกินข้าวสังสรรค์ครอบครัว
ป้านั่น ป้านั่นบอกว่า
โอ้ยมาหา
แสนคนเหรอ
เดี๋ยวมันสิจัด
ใส่ มันลองวังเหิง
ลงมาแรงจะแสนเหรอ
แรงเลยแม่
อย่ามาเว้า
เอ้าเบิ่งมัน
ใส่ดู
60,000กว่าเหรอ
เดี๋ยวมึงโดนแน่เลย
โอ้ยเดี๋ยวโดนถ้าจัดหนักประหัดเลย
ไปอยู่สุรินทร์เลย
จัดหนัก ไปเมียบ้านเลย
กลับบ้านแล้วไม่ต้องมา
งานเจ๊แดงเป็นผู้เปิด
เอา
นี่
ก็ถามเนาะ เขาก็ถามแฟนคลับจะถามอยู่ว่าเอาทำไมพันไปถามแน่แล้วไปถาม
เอา
ไปถามอยู่แต่ว่าก็นัดกัน
เขา
ไป
ก่อน
มันแบนถามเบิ้งเออ
ไปพร้อมกัน
ถามเบิ้งเออซื้อมันจะให้เลขดีบอลเพิ่นให้เลขมานี่ก็เลยถามเบิ้งเออซื้อ
แต่ว่ามีเงินให้เพิ่นบ่
มีเงินให้เพิ่นบ่จักบาท
มีเงินให้เพิ่นบ่
กูมีด้วยเหรอ
มีบ่
ว่าเดือนสกาวมีเด้
กูมีด้วย
นั่น
นั่นเห็นบ่
มันต้องให้มันแหม
งวดหน้าสิไปบอกเพิ่นไว้เลยใครไม่ให้เงินไม่ต้องให้ข่าว
ไม่ต้องให้ แต่ว่าเดือนสกาวมีเงินให้เพิ่นเด้อเพราะว่าแฟน
เดือนสกาวมีแฟนคลับเด้ ของเฮามีบ่เกียบ
บ่มี
เห็นบ่
โอ้ยเพิ่นว่าสิโอนมาให้มื้อนี้บ่มาอีกคนนึงนั่น
นั่น
ของลุงเสงบ่มี
ต้องทวงต้องทวง
กูมีดอก
แต่ว่าเขาเดือนสกาวเนี่ยก็เจ้า
ส่งมาเด้อผู้ใดบ่ทันให้เจ๊แดง
ถือเต็ม ข่อยบ่ทำคลิปเยน่า
รับปากว่าสิส่งมาให้ลุงเสง
มันขายเลข
แต่ว่าแฟนคลับท่วงกันว่าอันเมื่อใดสิหาเลขลุงเสงว่าสั่นเพิ่นว่า
เนาะ แต่ว่าเขาหักลงตัวไหน เขาหักลงตัวไหนงวดที่แล้ว
โอ้ยเพิ่นสิบ่ให้หรอกคันบ่ให้เงินเพิ่น
839
งวดที่แล้วเขาหักลง839แต่ว่างวดที่แล้วเนี่ยเขาลงตัวไหน
บ่
งวดที่แล้วเขาลง893ตรงๆ
ลุงเสงเพิ่นบอกอยู่ว่า 893แต่ท้ายคลิปเพิ่นบ่ฟังเพิ่นบ่สนเพิ่นเว้า839เพิ่นเอง
เอาแล้วพัด เอาบอก แม่นบอก
กันคือกัน
ลุงเสงเว้า893อยู่ที่แรกนั่นน่ะ
ยังว่าไปหาไก่กบกับเฮา
ตะเกียงมาหาไต่กบติ
ให้กบบ่
มาทางหลังย่างทางหลัง
ว่าให้เราหน้าโค้งมากเขาว่าเอา
นั่นละพ่อหัดเพื่อยังพ่อหัดเพิ่นมา839แต่ว่าคลิปเดือดสกาวเน้นเน้นรวย893เน้นรวย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
งวดหน้าผู้ใดบ่ได้เอาเงินไปให้เพิ่น
โอ้ ท่านผู้ชม
ลงหมดแล้วลงหมดแล้วเพิ่งตามร้านเลย60,000กว่าเหรอ
โอ้
งวดหน้าบอกลุงเสียงว่าบ่ต้องให้ข่าวถ้าบ่ให้เงินเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวสต็อป
ลง60,000กว่าเหรอ 60,000
เออ
ใครไม่มีเงินให้ไม่ต้องให้ข่าว
กว่าเหรอ
สรุปแล้ว
เอาโบเกียว
เพิ่นบ่ถามเอาไว้เนาะ
น้องบนถามไปถามไป
โอ้ยเดือน
บ่เมียนเด้อแฟนคลับบ่ต้องให้แต่ว่าเดือนสกาวยังมี
ก็ไปถามเนาะ
เดือนสกาวมีเงินแฟนคลับเพิ่นโอนมาให้
เงินแฟนคลับโอนมาให้ค่ะ
ก็ไปถามเพิ่นอ๋อ
เอาไปอยู่บ่เห็นนะเทีย
ไปอยู่บ่เห็นเพิ่น
ไปแล้วก็ไปแล้วก็ว่าเพิ่น
หามึง
ได้หลายประเด็นเพิ่นโอนมาให้หลาย
ว่า เพิ่นฝันพอดีเมื่อคืนนี้พอดีเพิ่นเลยให้
บ่
ก็โอนมาผู้ละ200
มา
300 500มันก็หลายอยู่
บ่
ได้ 2-3 พัน
พอดี
เป็นฟันมือขึ้นนี่พอดี
ล่ะ
เอาไปทางคน
แมน
มือขึ้นที่เท่าไหร่วะ
ฝันพอดีเมื่อคืนนี้
ฟันมือขึ้นนี่
แต่ว่าของเฮามีผู้สิโอนมาให้เพิ่นอยู่นัดวันจันทร์บ่ทันเห็น
อุ้ยแม่ เขาเป็นหยังเลขทะเบียนรถใครกับคอกันกับ67เลขกันกู้
ท่วง ซื้อไปแล้ว 6747น่ะ
57บ่แม่น เลขกู้578มากกับ746เมื่อคืนฟันเห็นขี่ว่าเขาเปลี่ยนขี่เต็มก้นเลขถึงแล้วตัวเดียวกันแหละ 746
มื้อนี้ปู
ไปอีหลีบ่หาลุง
เอา
นี่
ไปมาออกมารถ7 โมง
หาลุงพ่นบ่
ใส่บาตรแล้วก็ไปมื้ออื่นน่ะ
ไม่ไปสารกกอกบ่
บ่
นี่เด้ลุงพลก็ได้
ไปหาลุงพล
ลุงพลก็ยังนั่งอยู่นี่
ไปหาลุงพลมาไปทางโคกอกไปลุงพลกับหมวดป้ากลุ่มเนี่ย
ป้ากลมเพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นเป็นแฟนคลับเพิ่นอยาก
สิไปหยัง เพิ่นสิไปหยัง
นะเพิ่นไปหาเที่ยวไปเล่นนะ
ไปเห็นบ้าน ไปเที่ยวบ้านลุงพล
เนาะ
เอาไปเด้อเกิดจากการเด้อ
พหัส
บอเข้าไปเข้าไป
บ่แม่นพหัสบ่ไปว่าเป็นหยัง
เอาเอาสิเออดีแล้วบ่ไป
พหัสเอาเลี้ยงลูกไว้ให้เดือดสกาวเพราะว่า
บ่ได้
3 โมงต้องไปฮับ
เมื่อนี่ไปดอนพูดตาเลยจะไปมาจุ่มสี
ไปยังดอนพูตา
ไปหยัง
เอาเงินสบายคนเนาะเงิน
นะ
โอ้ยเงินอยู่นี่หลาย
ใช้กลับเนาะ
จะตังผู้ใดก็ได้จะตังผู้ใดกันเนี่ย
หลายดอนพูตา
ฮะ
จะตังผู้ใดเนี่ย
พหัส
รีบนี้กัน
ดอนปูตาเด้อท่านผู้ชมฝากเงินมาผ่านเดือเจ๊แดง
อันนี้บ่แม่นคนที่ไป บ่แม่นคนตะการ
เพื่อน
เดี๋ยวสินำ
นะ
เขาให้เขา
ไปมอบให้เพิ่นอยู่
บ่แม่นคนตะกา
พหัสต่อทำกัน
หลายหลาย
นะ
หลายพัน
บ่ลาก็จะเอาให้เขาขึ้นตะเกิน
เออ พหัสต่อทำกัน
เออ
พ่อหมื่นบ่เกียบ
กันเขาเจียวให้เขาก็เจียวให้ตัวนั้น
มาหอมเนี่ย
นั่นเห็นบ่น่ะส
โอ
โอ้เสีย
้
าธุเว้าสาธุได้ไหม
ประหัดแจกเงิน
เออ
พหัสจะไปบ่มืออื่น
หายเงินนานแล้ว
พหัสไปใส่
นั่น
พหัสไปใส่
นั่นเห็นบ่
ไปดอนพูดตาไปมาจุ่มสี
โอ้ไปน้ำกัดสั่น
เออบ่แล้วก่อนบ่
ฮะ
เออเดี๋ยวจะไป
ได้เป็น
เพิ่นสิมีงานหยังดอนปูตา
บ่รีบแนวนั้น เขาบ่กล้ารีบแนวนั้น
มันมีเงินอย่างไปซื้อเงินหนึ่งพันเจ้าเงินหนึ่ง
ที่ว่า
กลับบ้านแล้วแม่
เออเพราะว่าประหัดเพิ่นสิเมียบ้านมื้ออื่น
แม่
อ๋อ
เออ
เขาไปน้ำพัดดีกว่ามืออื่นเขา เอาแอดมินเข้าไปน้ำพัดไกลๆเพราะว่าแอดมินเข้าไปไกลบ่ได้อุบลพุ่น
เอาเงินไปให้เพิ่น เออเงินไปเพิ่น
หมดไปน้ำบ่ได้
อุบลข้าวเดียว 2 ชั่วโมง้
โอ ย
อุบลใจ
ไปกลับ4 ชั่วโมงหนึ่ง
ผู้ใดจะลูกให้หมด
อุบลใจ
บนใส่
แม่น
มุกดาหารพุ่น
มุกดาหารอุบล
มุกดาหารบ่แม่นอุบล
โอ้ยอยู่เตาง่อยนี่หนึ่ง
โอ้ย บ่
เออ
บ้านลุงพลน่ะเพิ่นมี
ไปกลับ 2 ชั่วโมง
รถว่าไปบางเพิ่นไปกับเขาบักดอน
เพิ่นไปกับเขาหมักดอน
เออ เขาก็ต้องไปต้องไปทำงานนะกอม
อันนี้เล่าแล้วก็ว่ายายสุกอันกสิไปกับบักก้อมว่าสัตว์จักสิไปคือบ่ไปแต่ว่ายายได้ยินเพิ่นว่า
แต่ว่าเขาบ่ไปเด้อค่อยสิไปน้ำพาหัดนี่แหละ
บักก้อมบ่ไปก็บ่เป็นหยังยายสุกไป
พาหัดมันสิไปเอาเลขก่อน
ยายสุกไปกับเพิ่นก็ได้
เฮ้ยยังไง
แต่
โอ้ย
เอาเด้อ
ว่าเลขลุงเสง
ไปกันบ้าน
เอาเด้อก่อน
อะไรกอม
ไปนี่ล่ะบ้านลุงพล
กอม กอมเลขลุงเสงนี่
คอยละเงือดเว้าออก
ตัวใด
ลุงพล
นั่นเด้แม่
คลิป
ก็อยู่ใกล้ข่อยนี่ล่ะ
ไปแล้ว นี่ก็แม่นี่มัน
ลูกกับแม่แต่ว่าเราฝันมันบ่
นี่
เขียนให้แล้วอ้างชื่อเบอร์แล้วแล้วว่าคู่ละ200แล้วเบอร์สื่อ
4 6
ดูอันไหน
เอา
ดูเลยเลยโทษแบบตามเขาแล้ว
7 ที่ใส่
มันคือสิแพงเลย
มา
เรียกมันไก่ผมว่า
หามือถ่ายคลิปมากก็ต้องบอกแม่บอกไผก่อนให้ไปซื้อซะก่อนจังลง
โอ้
เอาเจ๊แดงคือว่าจังสั่น
โอ้ย
ผมไปซื้อไปถามเราซื้อแล้วพี่เลขให้บอกก็เลยเราให้มากก็
กัน
คือฝ้าวล่องแท้
เลย ลงเหลือ60,000ก่อนแล้วคนหนึ่งเนี่ย
คือว่าบอก
ไม่บอกเลย
เออสิขาว่าหาถิ่มอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ย่ามใดกูหา78เพิ่นก็ลงตะกอนโม
เออ เออเฮาบ่ทันได้ไปซื้อเลขอยู่บักห่านี่
เจ๊แดงบ่ได้มี เออ
สิขามันถิ่มอยู่
บ่แม่น เจ๊แดงว่าคลิปคือว่าเบิ่งคน
กูสิไล่มันไปอยู่สุรินทร์อยู่
ของแม่ว่าสั่นกอม
ได้เลย
บ่แม่นแล้วเขาบ่หัน 200,000 คนเนาะ
บ่แม่นคนละเรื่อง
ของเจ๊แดง
เออ
คนละเรื่องเรื่อง
บ่เบิ่งเนาะ
คลิป
ไอ้ปู
เดียวกัน
แม่ขึ้น 20,000คลิปมัน100,000ล่ะ
578 บ่แม่นหรอกครับผู้ชมก็เว้าม่วนหัวกันซื่อๆนี่
ฮะ
<laughs>
ล่ะ ครอบครัวนะคะ
สิไล่ขามันไปอยู่สุรินทร์อยู่มื้อนี้
ก็เว้าม่วนหัวกันในครอบครัวซื่อๆเนาะค่ะเนาะ
4 6 7
เดี๋ยว
เอา
คนนั่ง
ก็ฟัก
คนนั่งเบิ่ง
แม่นบ่ตัวใดบัดนี้
เปีย
เราว่าจังไหนลุงเสงเราว่าจังไหน
6 4 6 7เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเอาฮอตต้นเอาฮอตต้นนั่น
ไป ไปว่า ไปว่า
ต้นหยัง
กะฝากไม้เบิ่ง
เอาบ่
เพิ่นเอาต้นกะฝากไม้เบิ่งต้นทับทิม
แม่งจะว่าครับทิมไม่เห็นหรอก
เพิ่นเอาไม้เบิ่งในคลิปน่ะ
เพิ่นว่าจังได
บ่เพิ่
แม่ง
เพิ่นว่าเพิ่นฝันดี
นมีหลายแท้บ่เพิ่นสิขายอยู่บ่
บ่ขายให้ชัดทำแล้วว่าผมบ่ขายให้ว่า
บ่ เพิ่นเอามาตั้งแต่ปี
คนอยากบูชาผมบ่ขายหรอก
บ่แม่นมันเป็นหยังตัวกาฝากครับที่มันเป็นจังได
เท่าใดกอม เพิ่นเอามาต้นกะฝากมันเป็นต้นกะฝาก
มันเอามามันเท่าเหรอ
โชคบ่
มา
มันมีโชคลาภบ่
มันมีโศกมันมีโศก
ทิมแม่ เท่าแม่
คันผู้ใดมีสิถึกเลขสิโชคลาภเพิ่นสิบ่
เพิ่นมาเพิ่นเอามาอยู่นำเพิ่นเพิ่นก็ไหว้เพิ่นก็
เอ
โอ
ฝันดี
อ
ต้นกาวฝากครับ
เป็นว่ามีโชคมีลาภ
มาอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นว่า ถูกทุกงวดบัดนี้ก็มาบ่ถูกประมาณ2งวด
เพิ่นสิขายบ่20,000นี่
โอ้ยจะเสียมันยัง
แฟนคลับสิซื้อ
โอ้ซื้อไว้แล้วซื้อก่อนเนาะก่อนที่แฟนคลับสิซื้อเดือนสกาวก็ซื้อก่อน
แฟนคลับสิซื้อ20,000เพิ่นสิขายบ่น
เอาท่านผู้ชม
เนี่ยอยากข้อ คลิปตัวจริงเด้อต้องมาเบิ่งช่อง
โอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ตัดเทียม ตัดเทียม
อยากเจอคลิปจริงของ
บอก
ลง
ไม่
หัด Channel บอกให้
ตัดเทียม
Channel ก็ไม่อย่าว่าเลยพระหัตถ์ Channel งวดก่อนลง 839
เออ
ว่างวดที่แล้วเดือนสกาวลง 893
เออ
คือกันนั่นละ
ติดตามช่องเดือนสกาวได้
หามึง
อันนี้บริหารกันแล้วท่านผู้ชมเกิดคุยกันในครอบครัวนะคะเนาะ
เห็นว่าหน้า
เอาฝากอะไรก็
โอ้ยเฮากับไปธุระงานหลายมานี่ ไปขโมยซีนเจ๊แดง เจ๊แดงแฮงบ่สบายแฮงไปลัก เออ467 76
บ้านเหล็กมันเขากันกูหา
7เข้ากับผู้หา78
โมเมน ข่อยซื้อเลขแล้ว
แม่ก็ซื้อแล้ว
หลายโตแต่ว่า
67 76แม่ก็ซื้อ
เปิดกับแพมเพิร์ดปอเปียมาขีดเต็ม พอเลขถึงแล้ว แต่ว่าบรูสิถือตัวไหนมีข่อยซื้อ673 367แล้วก็230แล้วก็758แต่ว่าผู้นี้ก็ซื้อปรากฏว่าเปิดแพมเพิร์ดมาขีดเต็มกับเก่งปอเปียเลขถึงแล้วแต่ก็สิถือตัวไหน
โอ้เพิ่งของ
7646ก็ซื้อแล้วบัดนี้7 764ก็ซื้อแล้ว
บ่แม่นอาจารย์
นี่บอกเพิ่นเขียนให้หรือเขียนเอานี่
ก็เป็นแห่เลย
เพิ่นเขียนให้เลย
ถามเจ็บแบบคนเบิ่งถามเขา
ปาดมากันบ่ลงแล้วบ่
คือว่าบอก
เลย
โมแมนเดียน
บ่าวเฒ่าบ่าวอีสานว่ามันลงแล้วบ่
ตอนที่โตไป
อย่าให้มันลงเด้อ
ไปทางบุรี
จะคือว่าบอก
ก็บ่ได้มากำลังคิดเรื่องโทรศัพท์อยู่
โอ้ยบอกว่า
กับหลานสองคน
บอกว่าแบบหัดลงคลิปเลยกับบอก
หน้าหนามีหยังโทรบอกแม่
คือว่าไปทายซื้อแล้วไปบอกเลขอีหลีแล้วปั่นขึ้นนี่
เฮ้ย
ต้องทายบางซื้อเลยถาม
มึงก็บอกแม่ว่าแม่เจ้าเอาซาอยู่บ้านน่ะผมบอกผมบ่ทายดอกสิไปเอาทั้งไม้
ถามมึงซื้อแม่ก็เราให้มาเลยก็เลยเอา
ตอนนั้นว่าให้แม่อยู่บ้านบ่ให้แม่ออกไปทำงาน เจ้าไปข้าวลุงเสียงซา
ไปหาซื้อเพราะนั้นบ้านนี่เบาเขากันลงเราคนไม่มีตัวเลขให้ก็ถามมึงซื้อว่ามีตัวเลขให้บอ ถามเบอร์คนที่มันมาขึ้นนี่
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวสิบอกลุงเสียงไว้แค่หนาวต้องเอาผู้ใดให้เงิน
ว่าให้เงินเด้อ
ผู้ใดให้เงิน เดี๋ยวสิสร้างลุงเสียงไว้ผู้ใดให้เงินจังเอา
ก็บ่มีเงินให้บ่ฮัดก็มีเงินให้บ่ก็
มาแฟนคลับแม่สิส่งมาให้อยู่
เอาเป็นยังดอก
สิบอกลุงเสียงไว้
พ่อแม่อันนี้คือคุยกันซื้อๆนะคะท่านผู้ชมในครอบครัวบ่ได้ให้กันดอกแต่ว่าคุยกันซื้อ
มื้อนี้มีสังสรรค์ร่วมญาติ
ข้าวเดียว
ร่วมญาติค่ะท่านผู้ชม เขากระถาเลขลุงเสียงเนาะแล้วกูสิได้กินอีหยังล่ะวันนี้ โอ้ย
บอกแม่น
มื้อนี้ร่วม
หลายคนอยู่ว่า
เอาท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รีบไปซื้อไว้ รีบไปซื้อ
ลงมา
โอ้ย เฉพาะอั้นแท้เจ้ามือนี่ อั้นแท้
อั้นแท้แม่น
อั้นแท้เจ้ามือนี่ 4667 นี่
บ่แม่น
อั้นแท้ เท่าใดนี่ เท่าใดนี่
64,000
บ่แม่น ไอ้มัน 11 มันถึง 14,000
เอาท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวย ถูกหวยไปนำกัน เลขลุงเสงกับเลขปู่ 578 ตรงกันพอดีเลย
เดี๋ยวสิเสี่ยงเลขกัน
ท่านผู้ชมโชคดี รีบไปซื้อ รีบไปซื้อ
คันฝันดีคือ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เจ๊แดงแน่ แฮงบ่มีคนเบิ่ง เขาเบิ่งพหัสเบิด หามันนี่
อย่ากด
โอ้ย
กดของเดือนสกาวพหัส
เอา
เจ๊แดง
เอา
ชาแนล
เอา
สีนกชาแนล กดไปเลยรัวๆ
เออ ฆ่ากันแค่สามคนนี่
รวยๆ เออ แต่ว่าพหัสห้ามกด
เออ
เออ ผิดกฎชาว